เลยฮะ
ฝั่งนั้นก็ได้ครับ อ่าฟังครับไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่ครับ
อ่ารอไทยรัฐแป๊บนึง
ไทยรัฐทีวี ไลฟ์สด โอเคพร้อมเริ่มได้เลยครับผม
จังหวัดอะไรนะ
โคราชค่ะ
นครราชสีมา
สวัสดีก่อนครับ เราต้องยกมือสวัสดีนะ สวัสดีก่อนครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาบอกว่าสัมภาษณ์แล้วก็หวัดดีได้
คุณปินครับ
นะหวัดดีได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้พาผู้เสียหายชุดที่สองนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าพูดง่ายชาวบ้านตอนนี้เดือดร้อนมากนะโทรมาหาผมเนี่ยเรื่องที่
ที่ดิน
ก็เดินมาจากอ่าโคราชนะหรือปากช่องบ้านเราครับ ก็พูดง่ายเนี่ยคุณลุงก็น่าสงสารนะเนี่ยมายืนอยู่เนี่ย
ครับผม
ผมว่าสอบถามว่าเรื่องราวเป็นไง คือปู่ย่าตายายที่อันนี้ฮะก็ประมาณเกือบสองล้านห้าหกไร่ อ่าพูดง่ายเขายังไม่ทันแบ่งฮะอาจจะให้น้องเมียเป็นผู้จัดการมรดกแต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยดันเอาไปจำนองกับนายทุนแล้วทำให้คุณลุงเนี่ย เจ็บปวดใจแล้วก็เครียดไม่มีที่อยู่ที่กิน เนี่ยที่ทุกวันเนี่ยฮะพูดง่ายเดินมาก็เครียดอ่ะอยากจะได้ที่เดี๋ยวผมจะให้คุณลุงเนี่ยเล่าให้ฟังทำไมสาเหตุเนี่ย ทำไมโดนน้องเนี่ยเอาที่ไปเพราะคุณลุงทำมาหากินอยู่ที่นี่นานแล้วใช่ไหมครับอ่าเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังฮะเป็นไงครับพูดดังๆนะคุณลุง
ครับ
มาปันให้
คือเสียใจมากครับ คือปกติที่แปลงนี้ เป็นที่มรดกของพ่อตาแม่ยาย
ครับ
พอดี ไปทำโฉนดออกมา น้องน้องคนที่อยู่กับพ่อตาแม่ยายนี่ว่าจะแบ่งให้ ที่นี่พออยู่มาไม่นานพ่อตาแม่ยายก็มาเสียชีวิต อยู่มาไม่นานอีก น้องสาวก็เลยเอาไปเข้าจำนอง เอาเข้าจำนอง ทีนี้ จำนองมาเงินก็ไม่ส่ง ไม่ส่งก็เลยเขาก็ยึด เขาจะยึดก็เลยมาคุยกันบอกว่าหาเงินไปถอน ที่ดินออกมา ก็มารวบรวมกันคนละห้าหมื่น ถอนออกมา พอถอนออกมาแล้วแล้วก็เอาเอาที่ดินออกมาล้างวัดออกอะไร แล้วก็ไม่บอกเรา แล้วทำเป็นแปลงแล้วที่นี่เอาไปจำนองต่อเลยขายเลยครับ
เดือดร้อนทุกวันนี้ที่ทำกินก็ไม่มีค่ะ
เดือดร้อนทุกวันนี้เลยครับที่อยู่อาศัยไม่มีแล้วครับพี่ขอความกรุณาครับ ครับผมเดือดร้อนมามากครับผม
ลุงอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเก้าปีครับ
แล้วที่ที่ดินนี้เป็นของ ของอะไรนะพ่อตากับแม่ยาย
ของพ่อตาแม่ยายครับ
เสร็จแล้วที่นี่มันเป็นมรดกตกทอดมา
ครับผม
ถึงภรรยาเราใช่ไหม
ครับของ
แล้วภรรยาเราอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ภรรยา
เสือ
ภรรยาเสียชีวิตนานแล้วครับ
อ๋อแล้วแล้วที่มันเป็นชื่อใครอ่ะ
เป็นชื่อของพ่อตาที่นี้น้องสาว คนที่ครอบครองมรดกนั่นเอาไปทำเป็นชื่อตัวเองเลย
น้องน้องภรรยาเราใช่ไหม
ครับครับน้องภรรยา
น้องเมียเราอ่ะน้องเมียเรา
ครับน้องเมียเรานั่นแหละครับ
เออไปไปไปเปลี่ยนชื่อในโฉนด
ครับ
เป็นชื่อเขา
เป็นชื่อเขาเลย
เออ เอาถ้าอย่างนั้นก็ถูกต้องเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรก็ได้เนี่ย
ครับ
ชื่อเขาอ่ะ
เป็นชื่อเขานั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่เป็นธรรมครับ
ไม่เป็นธรรมกับครอบครัว
ครับไม่เป็นธรรมกับครอบครัวกับลูกหลานของผมครับ
มันไม่เป็นธรรมกับครอบครัวค่ะ
ที่ว่าเราที่จะว่าจะได้แต่มันไม่ได้แต่เขาโกงไป
แล้ว
เพราะที่
ครับ
ที่ตรงนั้นตาเขาแบ่งให้แล้วค่ะทำกินมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นพ่ออะค่ะตั้งแต่
เอามามาด้านนี้ครับคุณตา
ครับผมครับผม
เหยียบเหยียบมาด้านนี้อ่ะเชิญเลยครับนี่ด้านนี้ด้านนี้นี่นี่มาด้านนี้ ครับ ครับพูดดังๆเลยครับพูดเลยฮะ
ก็คือ
ของเราเป็น
ไม่หนูเป็นลูกสาวของพ่อ
ลูกสาวของอ่า
ค่ะ เออ
เราพูดดังๆนะพูดเลยฮะพูดเลยครับ
คือคือตาเขาแบ่งให้ทำกินมาตั้งแต่ตั้งแต่ปี ปีสามแปดแล้วอะค่ะคือออกโฉนดกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ถูกน้าแอบเอาไปจำนองตอนปีตอนปีหกสองค่ะแล้วก็เอาไปปล่อยให้หลุด ให้เหมือนเป็นนายทุน ไอเนี่ยไป
เดี๋ยว คุณตาเนี่ยเขาแบ่งแบ่งแบ่งยังไงแบ่งให้
คนกี่ไร่สองไร่สามไร่สี่ไร่
คือแปลงนั้นแปลงนั้นเป็นแปลงยี่สิบไร่ของของแม่ได้ห้าไร่
แบ่งนั้นยี่สิบไร่เออ เออ
ของลุงหกไร่เขาเอาไปสองแปลงแปลงของแม่แล้วก็แปลงของลุง
ลุงนี่ก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วใช่ไหม
ลุงไม่เกี่ยวค่ะ
ลุงไม่เกี่ยวเออของของแม่เราได้เท่าไหร่
ค่ะ ได้ห้าไร่ค่ะ
ห้าไร่แล้วเปลี่ยนแล้วแล้วไปเปลี่ยนชื่อเป็นของแม่ไหม
ค่ะ ไม่เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเขาค่ะแล้วเขาก็เอาไปจำนองกับคนนอก
น้องสาวน้องสาวแม่
ใช่ค่ะ
เออไปไปเปลี่ยนเป็นชื่อ
เป็นชื่อของน้องสาวอยู่
เป็นชื่อของน้องสาวค่ะใช่ค่ะ
เป็นเป็นชื่อเขาเลย โดยที่ไม่ได้แบ่งไอไอห้าห้าไร่มาให้เรา
ใช่แล้วอีกส่วนหนึ่งเขาก็โอนไปให้
ปีไหนทำไมถึงไม่ทักท้วง
เพราะเราไม่ทราบเรื่องค่ะ
ไม่ทราบเรื่อง
เขาไม่เคยบอกเลย
เพราะว่าเขาแอบทำ
แล้วตอนเราได้มรดกตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ตั้งแต่
คุณ คุณ เอ่อคุณตาคุณตาเสียแล้วคุณแม่ได้มามรดกตอนไหนปีไหน
ตั้งแต่รุ่นปีสาม
ก็สอใด
สามหกสามเจ็ดสามแปดรุ่นนั้นนะคะ
จะไม่ได้มานาน
ค่ะได้มานานมากแล้วทำ
ประมาณกี่ปี
ประมาณ
กินมากันนานมากแล้วอะค่ะ
ขอทำกินอย่างเดียวแต่ว่า
ครับสี่สิบปีได้เหรอครับสี่สิบปีได้
ค่ะ
อ๋อพ่อบอกสี่สิบปี
หมายถึงใบโฉนดใบ
ห้าไร่
ที่แล้ว
เดียว
เนี่ย
พูด
ครับ
สี่สิบปีที่แล้วค่ะ
สี่สิบ
เออห้าห้าไร่ของเราเนี่ยทำอะไรมั่ง
ทำอะไรมั่งห้าไร่
ก็มีปลูกมันปลูกพืชปลูกอะไร
ทำมาหากินไง
แบกเลยลอกไปเลยเนาะ
ปลูกข้าวโพด
เกษตรกรปลูกข้าวโพดอะค่ะ
ข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดปลูกมัน
ค่ะ
เออก็ใช้ทำมาหากินมาตลอด
ใช่
ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ไม่ไม่เออวันหนึ่งอยู่ๆเนี่ย คุณน้าสาว
ค่ะ
ครับ
เอาไปเปลี่ยนเป็นชื่อเขาหมดเลย
ใช่
ใช่ไหมไปจดจดทะเบียนใหม่จดทะเบียนไอ้ไอ้โฉนดใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเป็นชื่อเขาหมดเลย
ใช่ค่ะ
ของของน้าสาวเนี่ยได้ได้มรดกกี่กี่ไร่
ของเขาไม่ได้ที่ในแปลงนี้ค่ะของเขาได้ที่เป็นที่นาแปลงอื่น
แปลงอื่นที่อื่นอ๋อ
ค่ะ
แต่แต่ดันผ่ามาเอาไอ้ห้าไร่ของของคุณแม่เราเนี่ย
ใช่
ไปเปลี่ยนเป็นชื่อเขาด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วมาทราบเรื่องเมื่อไหร่
ทราบอ่าตอนปีหกห้าค่ะ
หกห้าแล้วเราทำไงทักท้วงเขาอะ
ก็
มามารู้ตอนที่เขาเอาไปจำนอง
อ่า
หรือไง
ใช่หนูเพิ่งรู้ตอนหนูไปคัดโฉนด
คัดโฉนด
ที่กรมที่ดินค่ะ
ทำไมอยู่ๆถึงไปคัดโฉนดอ่ะ
ยังไงต่อ
ก็รู้ก็รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันเป็นของเขาแล้วนะ
ก็รู้ เพราะอยู่ๆเขาบอกมาไล่ที่พวกหนูอะค่ะ
เขาไปบอกเลยว่า
เออ
ว่าที่ตรงเนี้ยเป็นของคนอื่น
ไล่ที่ออก
มีมีหนังสือมาฟ้องขับไล่เรา
มีนายทุน ใช่แล้วเจ้าตัวเขาก็มาไล่ด้วยค่ะ
จ้ะ
เจ้าตัวคือใคร
ว่าที่ เจ้าตัวคือมีน้องสาว น้องสาวคนรองของแม่แล้วก็น้าเขย
น้องสาวคนติดแม่
อ่ามีน้าเขยแล้วก็น้าสาว อ่าค่ะ
ก็
เป็นคนมาไล่พวกหนูว่าที่ตรงเนี้ยไม่ใช่ที่พวกหนูแล้ว
น้องน้องแม่สองคน
น้าสาวอ่ะเอาไปจำนองแบงค์ใช่ไหมจะจะจำนองใคร
ไปสหกรณ์
จำนองนายทุนหรืออะไร
สหกรณ์
อ๋อ
สหกรณ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไปนายทุนค่ะ
ไปจำนองกันในทุนเออคราวนี้น้าสาวก็เลยมาฟ้องขับไล่พวกเรา
ค่ะ เป็นน้าอีกคนนึงค่ะ
ไปน้าอีกคนนึงไปร่วมมือกันเหรอ
ใช่ค่ะ ร่วมมือกันค่ะ
เออมามา
ร่วมมือกับน้าอีกคนแล้วก็น้าเขย
มาไล่พวกเรา กับคุณลุงที่อยู่ที่บ้านนะที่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 ดินตรงนี้ป่ะ ที่ดินตรงนี้มีบ้านปลูกบ้านอยู่ป่ะ
ไม่ได้ปลูก
เป็นที่
ไม่ได้
ค่ะ
ทำกิน
ปลูก
เป็นที่
ไม่ได้
นะคะ
ทำกิน
ปลูกเป็นที่
ทำกิน
ค่ะ
ทำกิน
อย่างเดียว
ค่ะ
ครับเป็นผู้ทำกินครับปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังครับ
โอเค
ที่เลี้ยงชีพอยู่ใช่ไหม
ครับ
ครับเลี้ยงชีพอยู่ทุกวัน
ใช่
ครับ
ครับ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนครับ
ที่โคราชค่ะที่อำเภอ
อยู่
อำเภอ
อยู่สีคิ้วครับสีคิ้วครับ
สีคิ้ว อยู่ตำบลบ้านหันนะคะอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
สีคิ้วตำบลบ้านหัน
เออ
ค่ะ
แต่แล้วตอนนี้เดือดร้อนยังไง
เดือดร้อนมากครับไม่มีที่ทำกินครับ
เดือดร้อน ไม่มีที่ทำกินเพราะว่าอยู่ๆเขาก็
ปกติเคยทำทุกปีแต่นี้เขาก็ไม่ให้ทำแล้ว
เปิดทางทำฟาร์มควายอะค่ะติดติดกับที่พวกหนู
ไฟกี่ตัวครับ
ไว้เยอะครับไว้เป็นร้อยตัว
ควายเป็นร้อยตัวค่ะอยู่ๆก็มาแอบไถที่ตอนกลางคืน
อ้าวโอ้โห
มาไถที่เพื่อที่
ไฟเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ค่ะแต่ว่าเปิดทางเอาที่ของพวกหนูไปเป็นเส้นทางการขนควายของเขาอะค่ะ ค่ะ
อ๋อเขาก็ไปทำธุรกิจไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมมีงัวไหม
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีแต่ไฟ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเขาก็ไล่ไล่เราไม่ให้ไปไปไปทำหากิน
ครับครับ
ใช่
ปลูกปลูกปลูก
เขาไล่ออกเลย
ค่ะ
อ่าคุณลุงจะ
รายได้เท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ต่อปี
ตอบ รายได้เท่าไหร่ต่อเดือนที่คุณลุง
ต่อเดือนต่อปีที่เราเคยปลูกไปอ่ะ
ปีอะ ที่ปลูกข้าวโพดข้าวโพดอะที่บ้าน
ห้าหมื่นครับ
ห้าไร่
ห้าไร่ครับ
ปีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ปีปีหนึ่งได้ประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ
ทำให้ขาดขาดรายได้ตรงนี้ไป
ครับครับขาดรายได้เลยไม่มีรายหากินเลยครับ
ใช่
ตอนนี้ก็รายได้จากห้าหมื่นก็ไม่ได้เลยเลย
ใช้หนี้ครับใช้หนี้สหกรณ์บ้างธกสบ้างครับไม่พอใช้
ไม่ได้ค่ะ
ตอนตอนนี้เป็นชื่อของนายทุนใช่ไหม
เป็นชื่อของนายทุนครับ
ห้าไร่ตรงเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ แล้วเราจะดำเนินการยังไง
ก็อยากให้ทั้งคนเกี่ยวข้องช่วย
ให้ช่วยเหลือครับ
อยากให้ทาง
เหลือค่ะ
ขอความเมตตาครับ
กองปราบช่วยตรวจสอบเส้น
อ่ะสวัสดีครับ
เฮ้ยทำไม
ทางการการเงินหน่อยค่ะ
ความ
แล้ว
ขอความ
ช่วยเหลือ
ท้องที่อ่ะท้องที่ก่อนมากองปราบได้ไปท้องที่เปล่า
เมตตาขอความกรุณาครับขอความเมตตาขอทางความกรุณาครับช่วยเหลือ
ท้องที่ที่ที่โคราชอ่ะ
ครับ ครับ
ยังค่ะ
เดี๋ยวให้ทนายพูด
อะไร ก็ใช่เลยก็ก็เขาไม่พูดทีละคนน่ะเขาแย่งกันพูด
เอาพูดทีละคนนะอย่าแย่งพูดนะเอาใครพูดก่อน
เอามึงถามเปล่า
เอาถามอ่ะ
ก็มึงบอกไหมกูพูด
อ่ะถามทีละคนพี่
อ่ะเดี๋ยวผมสรุปไหม
ทีละคน อ่ะให้
อ่าอ่า
ให้ทนายนั้นดีกว่าเอามาเชิญเลยครับ ลุงก็อยากจะพูด ลูกก็อยากจะพูด
เอาคนนี้เป็นทนายเหรอ
ครับ
อ่า
อ๋อ
เป็นเป็นที่
อ่าลุงอ่า
ทนายเจตใช่ไหมเนี่ย
ปรึกษาใช่ครับเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับผู้เสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแบบกระชับ
อ่า
นะครับผมก็คือ อ่า ตอนแรกครับที่ตรงนี้ครับเป็นที่ที่แปลงมรดกนะครับ มรดกของแม่ของผู้เสียหายเนี่ยครับที่มาร้องวันนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยมีการเอาเข้าไปจำนอง มีการเอาเข้าไปจำนองแล้วก็ รวมญาติญาติเนี่ยก็เลยรวมเงินกันไปเพื่อที่จะไปไถ่ที่ดินมา ออกจากการจำนองมา พอรวมกันไถ่ออกมาปุ๊บเสร็จแล้วครับก็น้าสาวอะครับน้าสาวก็เอาที่ดินแปลงเนี่ย ที่ปลอดการจำนองแล้วนะครับไปจำนองต่อโดยเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของตัวเอง เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงรวมเนี่ยครับเป็นชื่อตัวเองแล้วก็ไปจำนองต่อ โดยที่ไม่ได้บอก
ครั้งแรกใครไปใครครั้งแรกใครไปจำนอง
ก็เขาคนนั้นแหละค่ะ
ก็คนเดิมนั่นแหละครับ
คนเดิมค่ะ
นะนะนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปจำนองมารอบหนึ่งแล้วแล้ว
ค่ะ
รอบหนึ่งแล้วครับ
ทีเนี้ยเราพอรู้เราก็รวมเงินกัน
เพื่อไปไถ่เพราะเป็นที่มรดกใช่
ไปไถ่ถอนกลับคืนมา
ค่ะ
ครับ อ่าพอน้าไถ่ออกมาก็ไปจำนองเหมือนเดิมได้เงินมาสามแสนนะครับ พอไปจำนองเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนั้น น้าก็ไม่ได้มีการบอกทุกคนไม่มีใครทราบเลยว่าน้าแอบเอาไปจำนองนะแล้วก็ ไม่รู้รายละเอียดข้อเท็จจริงอะครับ มาทราบอีกทีก็ตอนตอนโดนขับไล่แล้วเนื่องจากคุณน้าน้าไม่ได้ไปผ่อนชำระหนี้ การที่ไม่ได้ผ่อนชำระหนี้ครับก็เลยโดน ฟ้องยึด ยึด ทรัพย์จำนองนะครับแล้วก็มีการบังคับคดีนะครับ โดยทราบภายหลังว่าอันนี้ทราบภายหลังจากผู้เสียหายนะครับว่า นายทุนที่ไปซื้อเนี่ยครับได้ไปซื้อที่ดินจากการประมูลขายทอดตลาดที่กรมบังคับคดีของจังหวัดนครราชสีมา นะครับ โดย ไปซื้อถูกต้องก็จริงครับแต่ว่า มาทราบภายหลังว่านายทุนกับคุณน้าเนี่ยรู้จักกันมาก่อน ก็คือเหมือนโคกันมานะครับ อยู่ในกลุ่มโคกันมาว่าเดี๋ยวปล่อยที่หลุดนะที่มูลค่าจริงๆครับ
นัดแนะนัดแนะนัดแนะกันกับ
ใช่ครับที่จริงๆอะครับมูลค่า
กับนายทุนให้ไปให้ให้ไปขายไปซื้อตอนขายทอดตลาด
ซื้อ ใช่ใช่ครับที่จริงๆมูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับแต่ว่าปล่อยหลุดไปตอนสามแสนบาทนะครับแล้วก็ไปซื้อที่กรมบังคับคดีซึ่งราคาถูกกว่าราคาท้องตลาด
ไอ้กรมบังคับคดีมันปล่อยให้ไงได้ยังไง
ก็น้าไม่ได้ชำระหนี้ครับ ก็มีการยึด
ไม่ใช่แล้วเวลาเวลาทรัพย์สินเนี่ยมูลค่าสูงขนาดนั้นแล้วพอเขาเขาประมูลได้สามแสนก็ปล่อยให้เขาล่ะ
ไม่แน่ใจว่าปล่อยได้ยังไงเหมือนกันครับ
เออ
ไม่แน่ใจว่าปล่อยราคาที่เท่าไหร่
เออ
เพราะแต่ว่าน่าจะมีการนัดแนะกันว่าวันนี้มีการประมูลนี้นะน้านี่ก็ไม่ได้ไปลองขัดทรัพย์
ก็ก็เนี่ยมันมันข้อน่าสงสัยอ่ะคือคือเขาอาจจะนัดแนะกันกับไอ้ไอ้นายทุนที่ไปไปไปช้อนซื้อ
ใช่ ค่ะ
ครับ
นะไปประมูลอ่ะใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่คนที่จัดการประมูลเนี่ยปล่อยทรัพย์สินในราคาถูกไปได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เราไม่สงสัยเหรอ
ครับ
สงสัยค่ะ
เออ
ใช่ครับเนี่ยแหละครับมันเป็นต้นเหตุนะครับ
ถ้ามันมีข้อพิรุธอะไปฟ้องแม่งหนึ่งห้าเจ็ดด้วยมันเป็นเจ้าที่บอกก็ไม่รู้
ครับ
ไอ้กรมบังคับคดีอะปล่อยไปได้ยังไงสามแสน
ค่ะ
จากราคาล้านกว่า
ค่ะ
ครับเสร็จแล้วอะครับพอมีการซื้อขายถูกถูกต้องตามที่ขายทอดตลาดเรียบร้อยแล้วครับก็มีการมาขับไล่ ลุงแล้วก็พี่น้องทุกท่านออกจากพื้นที่ถึงได้ทราบว่า ไม่ใช่ที่ของตัวเองแล้วมีการขายไปแล้วแล้วก็มาเห็นภายหลังหลักฐานที่มีนะครับมีรูปถ่ายคู่กับนายทุนแล้วก็คนที่มาซื้อครับกับน้าใช่ไหมครับน้าสาวมีการถ่ายรูปหรือว่าการไปกินข้าวอะไรกันเนี่ยครับก็เลยยิ่งเป็นข้อเอ๊ะในใจว่ารู้กันหรือเปล่านะครับแล้วก็เลยมาวันนี้ครับมาที่กองปราบก็คืออยากจะมาลงบันทึกประจำวันแล้วก็อยากจะให้กองปราบช่วยแนะนำในเรื่องของการสืบ เส้นทางการการเงินว่ามีการ รู้กันแล้วก็มีการโอนผลประโยชน์ให้กันหรือไม่ถ้าเกิดมีการโอนให้กันตามเส้นทางการเงินที่คาดไว้นะครับมันนิติกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นนิติกรรมที่ไม่สุจริตนะครับ ประมาณนี้ครับ
นะชื่ออะไรนะสาว
นางคำผินค่ะ ทุบจันทึก
ไม่ต้องพูดนามสกุล
ไม่ต้องพูดชื่อ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
เอาชื่อเล่น
ไม่ไม่ไม่
ชื่อนางถินค่ะ
นางถิน
ค่ะ
นางถิน
ตอนนี้ยังยังได้คุยกัน
อ่ะ
ไม่ได้คุยกับน้าเลยค่ะ
เอามามา มามายืนตรงนี้ฮะอ่ะเดี๋ยว เอาเสียบคุยพูด
คุยผ่านการติดต่อ
ดังๆ อ่ะเขาถามนักข่าวดังๆอ่ะ
ค่ะ
ยังได้คุยกับนะ
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
ทราบความเคลื่อนไหวของเขาล่าสุด
ไม่แต่ส่วนมากจะคุยกับน้าอีกคนนึงอะค่ะ ที่เป็นแม่ของเจ้าของฟาร์มฟาร์มควายอะค่ะ
คนที่สองคนติดแม่คนที่สอง
ค่ะ อ่าเขาจะอยู่เขาจะสนิทกันเขาจะอยู่ด้วยกันบ้านติดกันนะคะ คือ
มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มไหมเขามาเล่าอะไรให้ฟังเพิ่มไหมว่าเนี่ยตอนนี้ติดต่อได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ครับ
ไม่ได้คุยกันค่ะ แต่ช่วงที่ก่อนๆหน้านั้นน่ะ คือ คือน้าอีกคนนึงที่ไม่ใช่น้าถินเนี่ย น้านินแก้วนินนะคะเขาจะบอกว่าเนี่ยเขาเตรียมโฉนดไว้ให้แล้วเขาเตรียมไว้ให้แล้วเขาแบ่งไว้ให้แล้วรอแค่อ่าถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะโอนให้ แต่ทีนี้เขาก็ไม่โอนสักทีพอเขาไม่โอนเสร็จปุ๊บอยู่ๆเรามาทราบเรื่องว่าเขาไปแอบจำนอง เราก็เลยโทรไปหาเขาเขาบอกว่าไม่ต้องเอาหรอกที่อ่ะปล่อยมันไปซะปล่อยไปซะเดี๋ยวเงินที่จ่ายมาห้าหมื่นอ่ะเดี๋ยวเขาจะขายที่ที่มหาสารคามอ่ะมาให้เองเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะแม่ของเจ้าของฟาร์มควายอะค่ะ
น้านินกับน้าถินเนี่ยรู้กันไหม
รู้กันค่ะ
คิดว่ารู้ไหมครับ
รู้ค่ะ รู้ค่ะ
แล้วตกลงเนี่ยน้าน้าน้านินหรือน้าน้าถินแสบกว่ากัน น้าไหนแสบ
พอกันค่ะ
น้าแสบนะเอาพาดหัวข่าวให้หน่อยดิข่าวเนี้ย
พลาดยังไงดีอะ
คิดหัวข้อข่าวไปแสบนะ
คิดหัวข้อข่าวอ่ะว่าไง
เออ
สองสาวแสบตุนอะไรเงี้ย
ยัง
โดนน้าสองน้าแสบ โกงที่ดิน
ของที่ดินพ่อ
อ่ะ โดนน้าแสะโดนอะไรดีฮะ
อ้าวพูดเลยครับ
โดนน้าแสบสองคนโกงที่ดินพ่อ
อ่าไม่มี
เออ
แม่
ที่ดิน
ที่ดินอยู่
แม่
มรดก
อ่า
มรดกแม่
ถูกไหมเออมรดกแม่
ขาดที่อยู่
มรดกแม่ค่ะ
อ่านี่ฮะพ่ออ่ะ
แล้ว
อ่ะพูดเดี๋ยวให้เขาให้ลูกสาวพูดก่อนนะ
เอาเอา
เอาพ่อพูด
พ่อมาพูดมามีอะไรบ้างล่ะอยากจะพูดอะไร
อ่ามีอะไรมั่งครับ
อยากบอกอะไร
อยากจะให้ช่วยอะไร
มีอะไรก็ขอฝากครับ
อยากบอกอยากบอกอะไรคำผินไหมครับ
ทำกินเอาพูดดังๆเลยครับอ่าพูดดังๆครับคุณลุง
ขอฝากครับขอฝาก
ยกมือไป
เออก็ขอฝากทุกท่านนะครับที่ขอความกรุณาช่วยเหลือครับตรงนี้เดือดร้อนมากๆเลยครับ
ฝากยังไงอ่ะที่ดินมันเป็นชื่อเขาไปแล้วนะเนี่ย
ว่ายังไงชื่อ
ครับ
อยากจะได้ไง
ขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะขอความเป็นธรรม
ขอความเป็นธรรมครับขอความเป็นธรรมอยาก
อยากจะได้คืน
ได้คืนนะที่ทำ
จะได้คืนอยากได้มีที่อยู่อาศัยทำกินครับผม ครับ
ถ้าถ้าน้านินกับน้าถินเขาดูอยู่ อยากจะบอกอะไร
อยากจะบอกว่า ให้โอนคืนไอ้ให้คืนซะมันจะได้ไม่เดือดร้อนครับผมสงสารคนด้วยกันสงสารมนุษย์ด้วยกันเถอะครับ
สงสาร
ครับ
พี่สาวตัวเองด้วยค่ะ
ครับผม
มีรูปภาพที่ดินอะไรไหมมีโฉนดโฉนดมาดูบ้างไหม
มีไหมฮะโชว์รูปภาพ โฉนดรูปภาพที่ดินรูปภาพ
เตรียมมาบ้างเปล่าเดี๋ยวจะให้พนักงานสอบสวนมาดู
เอารูปภาพอย่างเดียวนะฮะ
อ่ารูปโฉนด
เอาโฉนด
อันไหนที่เปิดเผยได้ก็เอา
เอาลุงชี้
อันนี้แปลงแรก
มาเอามาดู
แปลงแรกชี้
นี่แปลงแรก แยกออกแล้ว
ชี้ให้เขาดูภาพนิ่งๆสองรูปสองรูปของหน้าจับชี้อ่ะกลางไว้ชี้
ครับผม
อ่ะโชว์เลยครับ
ดูเลยครับที่ดิน
โชว์สูง
คุณตาชื่ออะไรนะ
เฉลิมสุสิริครับ
เจริญนะเจริญ
ครับ
เฉลิมเฉลิมค่ะ
เฉลิมครับเฉลิมสุสิริครับ
มีภรรยากี่คน
คนเดียวครับ
คนเดียวนะที่เสียไปนะที่
ครับผม
แล้วมีลูกกี่คน
ลูกหกคนครับ
หกคน
ครับ
วันนี้มากี่คน
วันนี้มา มาสามครับ
มาสามนะ
อีกสามไปไหนครับ
สามติดธุระครับ
ทำงาน
โอเค เราก็เลยชวนลูกๆมาเรียกร้องขอความยุติธรรม
ครับผม ครับผมขอความเป็นธรรมครับ
ไหนเนี่ยโฉนดนี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ห้าไร่เนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นชื่อใคร
คำผินค่ะ เขาโอนเป็นชื่อตัวเองค่ะ
ชื่อน้านะ โอเค ก็เดี๋ยวก็เชิญพบพนักงานสอบสวนกันเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับทุกท่านครับ